วันนี้นะคะพี่จะมารีวิวแฮมสเตอร์เกม นี่ เอาอันนี้ก่อนแล้วค่อยอันนี้ค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลย แกะนะ นี่นะคะก็จะมีตัวตี แล้วก็มีตัว ที่ตีอย่างนี้ ทาน แล้วก็จะมีไขควงมาไขเลยค่ะ ไขเลย ไขเลย
กายไปดูสิกายไปดูสิ กายไปดูเลยลูกไป ดูสิเจเจทำอะไร
นี้หมุนไม่ได้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแกลน
อยู่ที่โรงพยาบาลเปาโล
หรอแล้ว
เป็นโรงพยาบาลตึกใหม่
ค่ะแล้วใครไม่สบายเหรอคะลูก
น้องกาย
น้องกายเป็นอะไรคะลูก
ไม่รู้
น้องกายท้องเสียใช่ไหมคะ
น้องกายท้องเสีย
อืม
ป้าหมุนให้หน่อย ให้ป๊าป๊าเข้าฉากด้วย
มาหมุนโอ้โหมันเล็กไปลูก อ่ะหมุนเพื่อเปิดใส่ถ่านนะ
ใช่ค่ะ
เออถูกไหม อืม
ถูก
ถูกอ่าเป็นถ่านอะไร
โอ้
สาม เอ
ถามทานสามเอหนูขอใส่
สามเออ่ะใส่ อ่ะมานี่
เอาถ่านแบนๆนะคะใส่กับตรงนี้ แล้วก็นี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเป็นคนตี
อันนี้แล้วก็ใส่ต่อไปให้หมดเลย
อืม
ถูกไหม
อืมทำไมปิด
ตอนนี้ถึงขั้นตอนปิดแล้ว ไขควง
อืม
ก็หมุนหมุนหมุนให้ปิดเลย
มา ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้ที่ไหนล่ะมันยังไม่เข้าล็อกเลย อืมอ่าเริ่มดูสิ
มาเริ่มเปิดตรง นี้ มัน อ้าวไม่ได้
อ่าแบตไม่มี เกิดความผิดพลาด
ใส่ผิดหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม อืมถูกแล้วนี่
คนก็ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็หมุนให้เข้าล็อกให้เต็มที่
ล็อกมันไม่ ไม่ให้ใครเปิดไงมันจะได้ใช้งานได้
ไม่ให้ใคร แล้วก็เปิดอัพแล้วนะคะแล้วก็กด
อ่า
นะด้านนี้เหรอ
เปิดอันไหนล่ะหาที่เปิดให้ถูกสิ อันไหนอันนั้นแหละเอาวางสิ อ่าฐานไม่แน่นอ่ะมาแล้ว ปล่อยสิปล่อยปล่อยปล่อยอ่ามาแล้วนี่ไง
อืม
มาทิ้งไป
เลือกไม่ถูกอ่ะ
มาเล่นมา
ไงต่อ
กาย
เริ่มเกมใหม่นะคะ อ้าว
ไหนลองให้น้องตีสิ
ใกล้เอ๊ะ
อ่า
ตีไม่ถูกสักอันเดียวเลย ยังไงก็ถูก
อุ้ย
แพ้เลย
อุ้ย จบแล้ว
มาของหนูต่อ
ทำไงต่อนะ อุ้ย มาแล้ว เอาน้องกายตีเลย เอาน้องกายจิ้ม แกอย่าแย่งน้องสิคะลูก
การทีละคนสิเมื่อกี้หนูเล่นไปแล้วไง คอยดูน้องไม่ต้องชี้
อืม
เอาไง
อืม
ฐานมันหลวมนะ
ไม่เกิดความพอผิดพลาดนะคะ
อืม อ่ามาแล้ว
เริ่มเลย
การป้าบอกให้น้องหนูเล่นไปแล้วไงการ
อืม
มีการ
อ้าว รอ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 เอาใหม่ กด กดเข้าไปกด โอเค อ้าว พร้อม มาแล้วนะ อ้าว เร็ว เร็ว <laughs> นี่ อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ <laughs> จบแล้ว
ของ มีแล้วรีวิวของหนู
อืม
อันนี้ล่ะ
เอาใหม่อะคะ เอาใหม่ กดเข้าไป กดเข้าไป กด กดปุ่มนี้ โอเค มาแล้ว มาแล้ว
นี่
มาแล้วนะ มาแล้ว รอ รอ อ้าว เร็ว ใจเย็นๆสิลูก อุ้ย อุ้ย
หมดแล้ว
จบแล้ว งั้นไปดูของเจเจต่อดีกว่า
เนี่ย